สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำวิธีการเปิดกะ เพื่อส่งมอบเงินในลิ้นชักให้กับอีกบุคคลหนึ่งนะคะ และวิธีการบันทึกขายสดค่ะ ไปที่แอปพลิเคชัน crystar pos นะคะ เลือกเมนูขายค่ะ จากนั้นไปที่เปิด slash ปิดกะนะคะ จำนวนเงินที่เปิดกะค่ะ ห้าพัน บาทนะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้กดติ๊กถูกด้านบนขวามือนะคะ จากนั้นเราจะไปบันทึกรายการขายสดค่ะ วันที่เราจะทำการขายสดก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เราจะกดเข้าไปที่แคตตาล็อกค่ะ เพื่อเลือกลูกค้านะคะ เราเลือกบริษัท Big C ค่ะ สินค้าที่เราจะทำการขายนะคะ กดเข้าไปที่กล่องค่ะ เราจะขายเป็น เป๊ปซี่นะคะ จำนวน สิบสอง ขวดค่ะ เมื่อบันทึกรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ กลับไปที่หน้ารายการขายสดค่ะ ระบบจะแสดงรายละเอียดของการขายมาให้เราเลยนะคะ ก็คือขายเป๊ปซี่นะคะ จำนวน สิบสอง ขวดนะคะ เป็นเงิน หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เรารับชำระเงินเป็นเงินสดนะคะ เมื่อบันทึกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดเซฟที่มุมบนด้านขวามือค่ะ เพื่อเป็นการบันทึกใบขายสดนี้นะคะ เรากดยกเลิกค่ะ ขอจบคลิปการแนะนำวิธีการเปิดกะและวิธีการขายสดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ